สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้มาถึงขอนแก่นแล้วครับมีเมนูเด็ดนำเสนอด้วยคุณนะ วัดขอนแก่นอยู่บ่อยู่ซื่อเลยทีนี้ ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด ลาบเป็ดสไตล์สูตรขอนแก่น
ซอยหนัง
เครื่องในนะนี่ครับเป็นหนัง
หนังเครื่องใน
มัน เป็นแต่แซ่บเดี๋ยวมารอชมกันครับ
อ๋อมือหนูดำตรงขาว มันขาวย้อนแสงเนาะอันนี้ทำไมอันนี้ขาวอันนี้ดำอะ
ตอนนี้กำลังซอยกึ่นมันนะ
หนัง
กึ่นเป็ด ต้มจนเปื่อย
เดี๋ยวตอนต้มเดี๋ยวแบ่งตอนต้ม
นี่ นี่ที่แนวเสียบพี่น้องเอ้ยตับเป็ดครับโอ้ตับเหลืองรุ่งเป็นแซ่บก็ยังเลย
จะใส่หม้อต้มบ่สิแบ่งไว้ให้เอาบ่
บ่เป็นหยังนี่แหละ
ซอยใส่ได้เนาะ
ซอยใส่ลาบแซ่บๆมันจังมัน
นี่ไหม โอเค
นี่ครับ โอ้โห จัดไป นี่
โอ้แต่มันแม่น่ะมันแรงดันมันออก
ซิมซิมซิม หอม
ตับเป็ด
ตับเป็ด หั่นเป็ดเรียบร้อยก็หั่นผักแล้วพี่น้องเด้อนี่สุดยอดเลยครับ เชฟเราเชฟหญิง เชฟหญิงของเรานะครับไปได้
สวย
เชฟคนสวยนะ แล้วก็ถือด่าอีกเก้าหนึ่งนะครับ <laughs> ด่าเลยเด้อ
หนาก็แง่
อย่างที่แง่เลยผักเงี้ยผักทั่วนะครับหอมใบเปผักเพี้ยวนะครับนี่เอามาจากบ้านเลยเด้อ
นี่ พี่
เอามาจากบ้านเลยหอมใบม่อนครับขนมาจาก
ตกแต่งกับพี่
บุรีรัมย์เลยเอามาขอนแก่นเลย
ผักแซ่บทั้งหมด
คุณนะขนมาจากบ้านนะครับ เราจะมาทำลาบเป็ดกินอยู่ขอนแก่นนะครับใส่ผักบุรีรัมย์แต่ว่าเป็ดขอนแก่นนะแซ่บสมัยมาเบิ่งเลยสินะ จังแซ่บพร้อมแล้วครับนี่ครับเนื้อเป็ดเท่ากับสับไปแล้วนะครับพี่น้องเด้อผักซอยเสร็จ เครื่องในก็ซอยเรียบร้อยนะครับนี่ตัวนี้คือ
กระเทียม
ใจกลางเลยนะครับถ้าไปผัดหอมๆนี่ครับนี่แหละความอร่อยจะเกิดขึ้นทันทีครับผม โอ้เนื้อเป็ดแซ่บครับเป็นคืนครับเนาะไปลุยๆโอ้สูงเร็วๆเลยมาครับ <laughs> มาครับผมมาผัดกันครับนี่
ตามหัว
ผัดเครื่องเขาเรียกว่าไอ้ เครื่องเผ็ดบ่
แมนผัดเครื่อง
ผัดเครื่องที่วัจีมาลาบ
ผัดเนื้อผัดเนื้อให้สุก
สุดทางนี้คือผัดเหนือแต่แถวทางบ้านนี่คือเป็นน้ำร้อนล้วนเลยครับน้ำร้อนลวกแต่ทางที่ขอนแก่นมันสิผัดเอาครับ นะ น้ำมันกระเทียมครับผม ตอนสุด รอบที่เรามากินแซ่บๆครับรอบนี้เข้าจัดให้อีกครับผมมือสองโตเลยครับเนื้อ
ไปดีเลย
จางครับเสียงจี๊ดๆนี่ไม่เป็นอย่างนะครับนี่หม้อตุ๋น ไอ้น้ำของเรานะครับกำลังตุ๋นเนื้ออยู่
มาที่นี่ไปเอ็น โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันต้มเป็ดต้องเอามาใส่
อ๋อน้ำตุ๋นไปใจอีกมั้ง
ไม่เป็นไร
โอเคไป ต้องตั้งใจผัดนะครับ ผัด ไปเรื่อยครับ ต้องผัดใส่น้ำซุป เท่านั้นนะครับนะเคล็ดลับทางพี่เด้อ
ใช่ น้ำซุปเราไม่มีตัก
เป็นน้ำซุปครับ อันนี้ได้ไหม
ได้ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะพี่
จะเป็นหนึ่งพอ โอเค
วันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นการจะใส่พริกป่นค่ะ ผักน้ำกัน
อ๋อ โคตรอีสูงกูหลังคาเลย
แม่น หลังคานี่เฉพาะแม่ผู้เดียว แม่สูงเท่านี้
ผัดไก่สุกแล้ว
ใส่พริกป่น
ใส่พริกป่น
ใส่พริกป่น ก็จะเป็นใส่ปรุงใหม่คือสุกกว่า ก็จะเป็นนิดนึง นี่ อู้ ใส่สองตัวหลายปะคะ
บักหลายเลย เอิ้นมาเครื่อง
อันเนี้ยเดี๋ยวไปใส่หม้อต้ม
ยอด สู้ๆ นะ เออ เสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ป้าใส่หนักเลยนะ
อ่ะ เป็นสองตัว 2 โลไปเลยมั้ง
อันนี้หม้อต้ม
อุ้ย หม้อต้มเหรอ
แต่ยังบ่ปรุง แม่ต้มไปถ่า ย่านมันบ่เปื่อย
นี่ครับ หม้อเดือดได้ที่แล้วครับ กระตุ้นความหอมนะครับ นี่ ใบมะกรูด กระเทียมครับ ตะไคร้ครับ ทุบใส่ลงไป ยอด สุดท้ายท้ายสุด เพิ่มความนัว ความส้ม ความเปรี้ยวด้วยใบบักขามอ่อนครับพี่น้อง ซอยบักนาวครับพี่น้อง ไว้เตรียมลาบเลยเด้อ นี่สิลาบเลยเด้อนี่นะ เตรียมพร้อมมาแล้ว นี่เป็ดล้วนเรียบร้อยครับ แล้วก็ไว้ให้ทานให้เย็นนะครับ ทำการลาบเลยพี่น้องเลย โอ้ย เอาของแซ่บลงก่อนเลยบ่
อูมามิ
อื้อหือ แนวแซ่บ
แกก็ใส่ไปแล้วเหรอ ใส่ไปเลย
นิดนึง
น่าจะไม่ปวดจังเลย นี่ คั่วเอง
คั่วเองหอมๆ ครับ พริกป่น
เปิดพัดลมเข้าตานี่ เผ็ดโพดมันหาใส่หลายแล้ว
น้ำกระเทียมดอง มะนาวครับ มะนาว มะนาว ผ่าลงไป
<laughs> บักนาวมันตาย
มะนาวอยู่บ้านปลูกต้นเดียวกินหมดปี เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวบีบมะนาวใส่ คนลาบแล้วสิไปถ่ายให้เบิ่ง มะนาวต้นเดียวกินหมดปี เป็นต้นจังใดเบิ่งเด้อพี่น้อง หอมครับ แค่สัมผัสกลิ่นก็หอมแล้ว
อันนี้เป็นข่า
ข่าซอยครับผม ข่าอ่อน แล้วก็หอมแดง ใส่ลงไปเลย สุดท้ายครับผม เติมผักเข้าไปเลย ผักมีหยังเนี่ยนี่หนู
นี่ผักหอม หอมเปรย์ แล้วก็มีสะระแหน่ ใบมะกรูด บักกอก
โอเคครับผม แจ๋ว ยอด นี่แหละครับ ลาบเป็ดขอนแก่นพี่น้อง แล้วสิมีเลือดใส่พร้อมนะครับ เดี๋ยวสิแบ่งใส่เด้อ อันนี้ก็คนลาบมันเรียบร้อยก่อน เอาชิมรสทีนี้ จัดไป
ชิมมาจ้ะ
หนูชิมเลย การันตีเลย เออ
เดี๋ยวใส่ซ้อนเลยบ่
นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ นี่คืออะไรไง
อร่อยเลย
โอเคครับผม
แต่ว่าถ้าเดี๋ยวหนูชอบเผ็ด หนูจะเพิ่มเผ็ด แต่ว่า
อ่ะ ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย อ้าว เจ้า หลังจากลาบเสร็จนะผม ต้มก็ต้องเสร็จด้วยกันทีนี้ นั่นแหละ หอมผักชีลงไป ปิดไฟเลยครับ จวดจาดเรียบร้อย นี่ โอเค เดี๋ยวไปรอชิมกันเลยครับ นี่แหละครับ บักนาว <laughs> คนเดียวกินหมดปี มึงที่ละ โคตรดก
หอม พี่เพ เอาพี่เพไปกินของเขา เอา โอ้ <laughs> สองเศร้า หวาน <laughs> มากินจักเทื่อเลยเนี่ย คือกินเนาะมื้อนี้
มา เปิดความลับรสพี่น้องได้ชิมแล้ว นี่ครับผม อ่อมเป็ด อ่อมเป็ด ยาวมาก ผมอยากชิมอ่อมเป็ดก่อนนะครับเด้อ นี่นัวแซ่บครับผม ไปเตาเฮ็ดตู้กินครับ
อ่อมเลือด
เออ เอา เอา
อ่อมเลือดหอมๆ ลาบ ลาบ เป็นไง
โอ้ย
ต้มนะ
ต้มครับผม ต้ม
หนาวเนาะ
เอาตะเกียบมาให้มัน เอาตะเกียบมาให้หน่อย
ดาบเป็ด
โอ้ย ตูดซะ
มันมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเลือดบ่กิน กินเลือด
เฮ็ดจนมืดจนค่ำครับ ที่เจ้าของเฮ็ดเองเนาะ สุดยอดครับ
ย้อนน้ำตาลกินปะ
ขอบคุณหลาย ๆ เลยครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ถูกใจ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย